สวัสดีครับ ผมบีวัชระนะครับจะเจอกันอีกแล้วในวิชแนลและยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว Toyota Songkhla นะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้ากระบะที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย
Can I get two of you for the price of one, one?
Shawty bad with the Skechers on. Wanna hold your hand, make you my girl. Light up, light up, Skechers. Light up, light up my world. I like your Skechers, you like me, my Gucci shoes. I'll buy you the best only if you show me your.
สำหรับเจ้าตัว Hilux Revo Z Edition ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับในเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับเขาเรียกว่ากระบะทรงเตี้ย นั่นเองตัวนี้เป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ ก็ไฟหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ แล้วก็มี bi-beam ในตัว และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของตัวไฟเนี่ยยังมีเส้นสาย Light Guiding เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ และในส่วนของการดีไซน์กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ที่ผมเห็นเลย แล้วก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนี้มากพอสมควรเลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำ Piano Black นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความหรูหราแล้วก็ความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถได้มาก ในส่วนของตัวชุดกันชนหน้าขนาดใหญ่นะครับ ก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ และที่สำคัญมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในยามค่ำคืน และตอนหมอกลงจัดๆฝนลงเยอะๆ และเจ้าตัว Hilux ตัวนี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ กับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ และที่สำคัญมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร และที่เป็นไฮไลท์ของเครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัวหัวฉีดที่มีระบบอัจฉริยะ เราเรียกว่าหัวฉีด i-ART นั่นเอง จะช่วยในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพในการฉีดจ่ายน้ำมันนะครับ จากเดิมเนี่ย Common Rail นะครับ ส่งแรงดันน้ำมันเนี่ยไปที่หัวฉีดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เมกะพาสคาล แต่ในรุ่นนี้เนี่ยเราเพิ่มหัวฉีด i-ART เข้าไปครับ จะเพิ่มประสิทธิภาพในการฉีดจ่ายน้ำมันนะครับ ผ่านหัวฉีดได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะพาสคาล และที่สำคัญนะครับ แต่ละหัวฉีดนั้นสามารถจ่ายน้ำมันที่แตกต่างกันครับ นั่นแหละครับคือความอัจฉริยะของตัวเครื่องยนต์ จี ดี Super Power ตัวใหม่ตัวนี้ จึงทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สามารถประหยัดน้ำมันได้ปกติสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลลิตรนะครับ แต่เท่าที่เคยมีคนทำไว้นะครับ ได้สูงสุดถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเหตุผลสำคัญที่เรามีระบบหัวฉีดอัจฉริยะ i-ART เข้ามานะครับทำให้เจ้า Hilux Revo เนี้ยประหยัดสูงสุดได้มากเลยทีเดียวครับ และในส่วนของเจ้าตัวล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ เป็นล้อสเปคหรือยางใช้ยางแบบเดียวกับรถเก๋งทุกประการเลยนะครับนะฮะและที่สำคัญในส่วนของขนาดไซส์ล้อเนี่ยอยู่ที่ สอง หนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ก็บอกได้เลยครับว่ายางตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบวิ่งบนถนนทั่วไปนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยฮะ และมาพร้อมกับในส่วนของช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่วงล่าง ด้านหน้านะครับเป็นแบบ Double Wishbone หรืออิสระปีกนกคู่นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแหนบแบบ ห้า ชิ้นนะครับ ก็สามารถช่วยรับน้ำหนักนะครับในการบรรทุกได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญนะครับ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างต่ำมากๆเลยฮะสำหรับช่วงล่างตัวนี้ ในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้เรียบร้อย และที่สำคัญขยับลงมาตรงนี้ฮะโลโก้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นโลโก้ Hilux ที่เป็นสีดำ piano black ด้วยเช่นกันฮะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตได้เยอะเลย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว Aerodynamic Fin ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสร้างนะครับ แรงอากาศบริเวณด้านข้างของตัวรถนะครับ เพื่อช่วยควบคุมตัวรถนะครับ ให้มีการทรงตัวได้ดีขึ้นในกรณีที่เราขับความเร็วสูงขึ้นนะครับลมบริเวณด้านข้างเนี่ยจะช่วยกดนะครับบริเวณของตัวด้านข้างของรถนี้นะครับทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทรงตัวของตัวรถได้ดีในกรณีที่เราขับความเร็วสูงขึ้นนั่นเอง เบ้ามือจับตัวนี้หรือชุดมือจับตัวนี้นะครับเป็นสีดำ piano black ด้วยนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตได้เยอะเลยจริงๆ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับในส่วนของตัว กระบะรุ่นนี้นะครับสามารถตอบโจทย์ในการขับขี่นะครับได้ในหลายรูปแบบ เช่นใครจะใช้ส่วนตัวก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับหรือว่าจะใช้ในเรื่องของอาครอบครัวนะครับสี่ประตูรองรับได้ห้าที่นั่งสบายๆและที่สำคัญนะครับยังสามารถเป็นรถอเนกประสงค์ได้ด้วยนะครับในกรณีที่เราต้องการบรรทุกของเพิ่มเติมจากด้านหลัง คันนี้ตอบโจทย์ทุกมิติจริงๆฮะและเจ้า Hilux Revo คันนี้นะครับก็สามารถเติมน้ำมันดีเซลนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเซลประเภทไหนนะครับรวมไปถึงดีเซล บี ยี่สิบ ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับเกรดน้ำมัน บี ยี่สิบ เนี่ยเป็นน้ำมันที่มีราคาประหยัดที่สุดนั่นหมายความว่ารถคันนี้สามารถ save หรือประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของได้เป็นอย่างดีเลยฮะและแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัว Hilux Revo รุ่นนี้นะครับตัวเชสซีเรานะครับใช้เป็นเชสซีชิ้นเดียวกันเลยไร้รอยต่อนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการบรรทุกได้เป็นอย่างดีนะครับสังเกตได้เลยนะฮะตรงนี้จัดเต็มจริงๆคันนี้ และสำหรับรุ่นนี้นะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตขึ้นไปอีกนะครับโดยการลดส่วนสูงของเขานะครับหรือเอารถมาโหลดลงอีก ยี่สิบสาม มิลนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองตอบโจทย์วัยรุ่นสร้างตัวครับไฟท้ายตัวนี้นะครับดีไซน์ออกมาเป็นเส้น Light Guiding นะครับเป็นรูปแบบดีไซน์กราฟิกเพิ่มความสวยงามเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถได้ดีเลยฮะขยับลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของชุดกันชนท้ายนะครับทรงสปอร์ตปกติถ้ารถรุ่นนี้จะมีบันไดข้างใช่ไหมครับแต่สำหรับ Z Edition ตัวใหม่เนี่ยเรามีการดีไซน์กันชนด้านหลังเนี่ยให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามตัวนี้ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ สำหรับใครที่ขับรถตามหลังมาไฟเบรกตรงนี้มองเห็นได้อย่างชัดเจนซึ่งแตกต่างกับรถบางแบรนด์นะครับที่มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่บริเวณตัวหลังคาด้านหลังนะครับเวลาเราใส่ roll bar เข้าไป ไร้ประโยชน์เลยครับ มองไม่เห็นเลย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ชัดเจนฮะ และสำหรับเจ้า Hilux Revo นะครับ ในส่วนของกระบะท้ายเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเรามีความกว้างที่ค่อนข้างลงตัวมากๆสำหรับใครที่จะต้องนำรถคันนี้ไปขนส่งนะครับ พวกสินค้าอะไรต่างๆนะครับสี่ประตูก็สามารถขนส่งได้นะครับนะและที่สำคัญตัว กระบะตัวนี้ออกแบบดีไซน์ให้เหมาะกับตะกร้าผลไม้นะครับที่เราลงมาเนี่ยมันจะเข้าล็อกพอดีเลยนะครับเพื่อลดการเคลื่อนตัวของตะกร้านะครับทำให้สินค้าเนี่ยไม่เกิดความเสียหายนั่นเองฮะ และใน liner เราตัวนี้นะครับมีตัวหูจับนะครับนะฮะไว้สำหรับยึด สิ่งของที่เราต้องการบรรทุกเพื่อในการเดินทางโดยสารไประยะทางไกลๆนั่นเองนี่ฮะโลโก้ Hilux นะครับพร้อมกับ Hilux Revo ตัวนี้จะเป็นสีดำ Piano Black เพิ่มความดุดันความเป็นสปอร์ตให้กับรถคันนี้ได้มากเลยจริงๆฮะ และในส่วนของหลังคาตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นนะครับจะเห็นเป็นรอนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหลังคาคาทามารันนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ครับเวลาเราขับรถเร็วๆเนี่ยตัวหลังคานี้จะช่วยกดตัวรถนะครับให้มีการทรงตัวที่ดีเพิ่มขึ้นและที่สำคัญมาพร้อมกับนี่ฮะ เห็นไหมครับเขายูนิคอร์น <laughs> นะครับอันนี้เป็นเสาอากาศของเจ้าตัว Hilux Revo นั่นเองนะครับเพิ่มความชัดเจนในการรับฟังวิทยุแบบเพลินๆไปเลยฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่นั่งแถวที่สองของเจ้าตัว Hilux Revo สี่ประตูตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับดีไซน์เบาะภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่า ถ้าเราสังเกตดูดีนะครับผมอยากให้กล้องเข้ามาใกล้กว่านี้นิดนึงนะครับตัวนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าจะมี belt ทั้งหมดสามจุดสำหรับแถวหลังนะครับนะเพิ่มความปลอดภัยในทุกที่นั่งและยังมีในส่วนของตัว นี่ครับที่เท้าแขนให้พร้อมที่วางแก้วและที่สำคัญถ้าเราต้องการบรรทุก สินค้านะครับหรือบรรทุกของอย่างกระถางต้นไม้เราไม่อยากให้โดนฝนใช่ไหมครับเราก็แค่ ดึงชุดนี้ขึ้นมาครับแล้วก็เนี่ยเรายังสามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้อีกด้วยและข้างล่างตรงนี้นะครับยังมีซ่อนในส่วนของตัวแม่แรงนะครับแล้วก็ตัวเครื่องมือของตัวรถไว้ด้วยฮะ ขออนุญาตขึ้นมานั่งนะครับ ผมนั่งไปแล้วนะครับบอกได้เลยนะฮะนี้เบาะที่ผมปรับนะครับตัวนี้ผมนั่งเองนะครับก็นั่งตามสรีระของผมอยู่แล้ว สังเกตได้ว่าบริเวณหัวเข่ายังมีพื้นที่เหลือๆอยู่นะครับแล้วก็ศีรษะผมเนี่ยยัง หนึ่งกำมือพอดีเลยนะครับดึงที่เท้าแขนมานะครับก็ถือว่านั่งได้ลงตัวปิดประตูนะฮะ โอเคเลยครับ แผงประตูด้านข้างตัวเท้าแขนจะแมทช์กับตัวผมพอดีนะครับก็นั่งได้ค่อนข้างโอเคและที่สำคัญที่ผมเห็นนะครับมีตัว แขวนของไว้ด้วยนะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ สองจุดนะครับและที่สำคัญมีข้างบนนี้นี่นี่ตรงนี้ฮะ มีเพิ่มเติมด้วยเห็นไหมครับอีกสองจุดนะครับและมีกระเป๋าสำหรับใส่เอกสารสองฟากเลยครับโอ้โหอเนกประสงค์จริงๆสุดยอดอ่ะ และที่สำคัญนะครับ อันนี้สำหรับเด็กเล็ก ๆ นะครับ เวลาจะขึ้นรถไม่มีที่จับจะยึดตรงไหนนี่ครับ เรามีนะครับตัวที่จับสำหรับเด็กไว้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆตัวเล็กๆนะครับ ที่จะขึ้นลงรถเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเอง คิดมาแล้วฮะสุดยอดจริงๆเอาละครับนี่คือกุญแจนะครับแบบ jackknife key เป็นรีโมทนะครับสั่งเปิดปิดรถได้ jackknife key อย่างนี้ครับนี่เห็นไหมฮะก็เป็นการดีไซน์กุญแจของเจ้าตัว Hilux Revo นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดล็อก เข้ามาดูข้างในนะครับตัวนี้บอกได้เลยครับการออกแบบภายในของเจ้าตัว Hilux Revo เนี่ยเน้นในเรื่องของความเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็ความหรูหรานะครับสังเกตจากแผงประตูด้านข้างตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวพลาสติกนะครับแล้วก็เน้นสีดำนะครับตัวนี้เป็นผ้านะครับแล้วก็มีตัดด้วยสีเงิน metallic นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นสีดำ piano black นะครับมีลำโพงให้นะครับแล้วก็มีจุดในส่วนของไฟนะครับทับทิมไว้สำหรับคนที่สวนรถขึ้นมานะครับก็จะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะที่กันความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้อุณหภูมิภายในห้องไม่สูงมากเกินไปและที่สำคัญนะครับตัวเบาะยังมีการออกแบบนะครับดีไซน์นะครับให้โอบกระชับนะฮะเนี่ยฮะให้โอบกระชับได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาวิ่งทางไกลเนี่ย ผู้ขับขี่จะเกิดความมั่นใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวจะไม่หลุดจากเบาะนั่นเอง เอาละครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมานั่งดูนะครับอ่า ขึ้นมานั่งแล้วนะครับก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับก็เดี๋ยวเราสตาร์ทกันเลยดีกว่านะครับอากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะฮะ โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมเห็นเลยนะครับคือพวงมาลัยนะครับก็จะมี multifunction นะครับเน้นโทนเป็นสีดำนะครับตัวนี้เป็น พี วี ซี นะครับนะยังไม่ได้หุ้มหนังนะรุ่นนี้นะครับแต่ก็มีในส่วนของ multifunction ที่พวงมาลัยให้นะครับแล้วก็ในตัวนี้ก็สามารถควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับควบคุมมอนิเตอร์ด้านหน้าจอได้นะครับแล้วก็ยังมีการตัดในส่วนของสี metallic นะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยและที่สำคัญรถรุ่นนี้เนี่ยมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมดสามลูกนะครับก็คือฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสารหน้าและบริเวณหัวเข่าตรงนี้เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ขับขี่นั่นเองฮะตัวนี้นะครับยังเป็นกระจกแบบออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะเนี่ยกดครั้งเดียวลงเลยและกดขึ้นไปครั้งเดียวก็ขึ้นเลยแถมที่สำคัญยังมีระบบ Jam Protection ให้ด้วยฮะเห็นไหมฮะเซ็นเซอร์พอขึ้นมามีแรงต้านนิดหน่อยกระจกก็จะลงไปเองอัตโนมัติถือว่าปลอดภัยทุกมิติจริงๆเรือนไมล์ตัวนี้เป็นแบบ Opticron นะครับซึ่งสามารถมองเห็นได้ทั้งกลางวันกลางคืนชัดเจนมากๆนะครับเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขี่ได้มากขึ้นและที่สำคัญนะครับตรงกลางของเรือนไมล์นะครับยังมีหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะครับหน้าจอแสดงผล สี่จุดสาม นิ้วให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะบอกในเรื่องของข้อมูลของรถทั้งหมดถ้าเกิดมีปัญหาก็จะแสดงบนหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงในส่วนของอัตราเฉลี่ยการใช้น้ำมันต่างๆก็จะอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับเพิ่มความเท่แล้วยังไม่พอนะครับยังเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วยฮะ บริเวณตัวคอนโซลหน้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัว นะครับเป็นพลาสติกนะครับขึ้นรูปทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัดสีดำนะตัดด้วยสีเงินนะครับ metallic นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับคอนโซลกลางบริเวณหน้าจอตรงนี้จะเป็นสีดำ piano black นะครับพร้อมกับที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับมาพร้อมกับ cool box ด้วยฮะตัวนี้ไว้สำหรับแช่ในส่วนของเอ่อเครื่องดื่มนะครับเพื่อเอ่อรักษาอุณหภูมิของเครื่องดื่มได้ด้วยโหถือว่าเท่จริงๆเลยนะตัวนี้จะเป็นไฟอ่านแผนที่นะฮะก็ให้ทั้งสองฝั่งเลยทางผู้โดยสารหน้ากับผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของที่เก็บแว่นตาให้ด้วยนะตามสไตล์ของ Toyota Hilux Revo เลยนะครับขยับมาตัวนี้เป็นกระจกมองหลังแต่ว่าตัดแสงแบบ manual นะครับเราใช้มือกดเอานะครับลงมาบริเวณนี้ก็จะมีนาฬิกาให้นะครับพร้อมกับจอ แปด นิ้วนะครับและจอตัวนี้เนี่ยมีระบบ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ตกยุคนะขยับลงมานะครับแอร์ตัวนี้ยังเป็นแอร์ manual อยู่นะครับก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายความรวดเร็วในการปรับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้ดีเลยนะครับแล้วก็ขยับลงมาขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อนนะฮะ ขยับลงมาบริเวณด้านล่างตรงนี้ก็จะมีจุดนะครับ power outlet สอง จุดนะครับก็ให้ฝั่งผู้ขับขี่เอ้ยโทษทีครับฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าได้ใช้งานเต็มที่แล้วก็มีระบบยกเลิกตัวตัว วี เอส ซี ด้วยนะครับแน่นอนครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบ ความปลอดภัยแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ เอ บี เอส บี เอ อี บี ดี นะครับและยังมีในส่วนของระบบ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ด้วยนะครับก็คือว่าครบทุกมิติเลยและขยับมาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัว ตัวสล็อตนะครับสำหรับใช้ในเรื่องของการชาร์จแบตหรือเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay แบบ Type A ตรงนี้ให้ด้วยนะครับตรงนี้จะมีที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะครับมีที่วาง cooler น้ำตรงนี้ให้นะครับสองจุดนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็บริเวณชุดคอนโซลกลางตรงนี้จะเน้นเป็นสีดำนะครับนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้และตัว ขอบของเกียร์จะเป็นสีเงิน metallic นะครับแล้วก็มีระบบ Eco Mode และ Power Mode ตัวนี้เนี่ยเป็น signature ของรถกระบะ Revo ของ Toyota เลยนะครับเราสามารถที่จะประหยัดการใช้น้ำมันได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เรากดตัว Eco ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ก็จะทำงานโดยการใช้น้ำมันที่น้อยลงนะครับแล้วก็สามารถ save ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้น้ำมันได้มากขึ้นนั่นเองนะครับขยับลงมานะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของแน่นอนกระบะยังคงเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับอันนี้ใช้งานง่ายแล้วก็เพิ่มความมั่นใจได้ด้วยนะครับขยับมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่เลยนะ นะฮะไว้สำหรับเก็บของได้นะครับเต็มที่เลยตรงนี้ตัวนี้ texture จะเป็นผ้านะครับแล้วก็ให้ความนุ่มนวลที่โอเคเลยนะขยับไปฝั่งนู้นฮะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าที่เก็บ เนี่ยฮะเอกสารด้านหน้าตรงนี้ก็ครบครันฮะสำหรับรถคันนี้มีที่วางแก้วด้วยเห็นไหมครับปุ๊บนี่มีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะครับเก๋ๆเลยนะครับก็ครบหมดทุกมิตินะครับนะเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันนิดนึงนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้สถิติที่เขาทำได้สำหรับ Hilux Revo เนาะก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลลิตรโหทำได้เป็นถือว่าเทพมากเลยนะครับก็ วันนี้ผมคงไม่มาทดสอบการประหยัดขับประหยัดน้ำมันหรอกครับ แต่ว่าอาจจะมาดูในเรื่องของ performance ของเจ้าตัวคันนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตอบโจทย์ในทุกอัตราเร่งเลย ไม่ว่าจะเป็นรอบสูงหรือรอบต่ำนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าในรถรุ่นนี้เนี่ยมีระบบ วี เอ็น Turbo นะครับที่เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับที่เพิ่มประสิทธิภาพในการออกตัวหรือพละกำลังให้กับตัวรถได้มากเลยและที่สำคัญประหยัดน้ำมันได้เยอะด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูถ้าพร้อมแล้วไป หลังจากที่เราไปทดสอบสมรรถนะกันแล้วนะครับ เจ้าตัว Hilux Revo สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย แรงบิดนิวตันเมตร ตัวนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ครับสำหรับใครที่ต้องการรถที่มีขุมพลังพอตัว น้ำมันไม่กินเยอะบอกได้เลยครับ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานแน่นอน เท่าที่ผมจำได้นะครับ Toyota เคยออกมาพิสูจน์อยู่ สอง ครั้งนะครับ โดยการนำเจ้า Hilux Revo เนี่ยมาลากรถสิบล้อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณเกือบ แปด คันรถนะนะครับ ลากกันยาวๆเลย เดี๋ยวผมมีรูป insert ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ รอบที่สองเนี่ยเอาพี่ตูนบอดี้สแลมมานะครับนะมาทำการพิสูจน์นะครับสำหรับเจ้าตัว Hilux Revo Z Edition ตัว Hilux Revo ที่เป็นเครื่องยนต์ จี ดี Super Power นี่แหละนะครับ มีการลากรถที่เป็นรถบรรทุกเหมืองหินนะ คันใหญ่ๆเท่าบ้านนะนะครับ ก็มีออกมาให้เห็นกันแล้ว นั่นคือการบ่งบอกถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ จี ดี Super Power ในรุ่นนี้เลยนะครับ ที่มีตัว i-ART เป็นตัวแปรสำคัญนะครับนะที่ไม่มีแบรนด์ไหนนะครับที่ใช้เทคโนโลยีนี้เลยนะครับ เทคโนโลยีนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดและอัตราเร่งสูงๆนะครับหรือสมรรถนะสูงๆเนี่ยอันนี้ตอบเลยนะฮะว่า ผ่านเลยนะครับ และ Toyota ยังมีบริการหลังการขายที่น่าสนใจมากๆนะครับ อย่างเช่นระบบแรกเลยที่ผมจะพูดก็คือระบบ T-Connect นะครับ การเชื่อมต่อระหว่างตัวเรากับรถนะครับ ได้อย่างลงตัวเลยนะครับ เราสามารถรู้ว่าน้ำมันในถังเหลืออยู่เท่าไหร่จะวิ่งได้กี่กิโล และที่สำคัญนะครับ เรายังสามารถ รู้พฤติกรรมการขับขี่แต่ละครั้งด้วยนะครับว่าใครที่มายืมรถเราไปมีพฤติกรรมการขับขี่รถเราแบบไหนนะครับนี่บอกหมดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเราสามารถค้นหารถเราได้ด้วยนะครับนะไม่ว่ารถคุณอยู่ตรงไหนจะบอกพิกัดรถทั้งหมดต่อให้รถคุณดับเครื่องแล้วก็ตามนะฮะก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่แบบสุดจริงๆนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังมีบริการหลังการขายเพิ่มเติมประกันตัวรถเนี่ยอยู่ที่ ห้า ปีนะครับระยะทางอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับบอกเลยแบบจุกๆจัดเต็มจริงๆและที่สำคัญถ้าเรามีการเข้าเช็คระยะอย่างต่อเนื่องนะครับจะมีเพิ่มเติมการรับประกันนะครับจาก ห้า ปีก็จะไปแปะที่ แปด ปีนะครับจากระยะทางอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลก็จะไปอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลอันนี้บอกได้เลยครับว่า ไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำนะครับนอกจาก Toyota เท่านั้นนะครับก็ยังไงแล้วเนี่ยก็คงอาจจะต้องฝากนะครับสำหรับเจ้า Hilux Revo นะครับ Z Edition ตัวนี้ไว้นะครับมีทั้งแคปและสี่ประตูนะครับก็ตัวนี้ผมบอกเลยตอบโจทย์ในการบรรทุกได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอัตราการประหยัดน้ำมันนี้ถือว่า ไม่แพ้ใครอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับหรือว่า performance ของเครื่องยนต์เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแรงได้ใจจริงๆนะครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจรถกระบะใช้สำหรับอเนกประสงค์แบบนี้ใช้ครอบครัวได้ใช้ส่วนตัวได้ใช้บรรทุกได้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับที่สำคัญในรุ่นนี้ยังเพิ่มความเป็นสปอร์ตด้วยแบบจัดเต็มด้วยนะครับนะในส่วนของแคปก็ภายในเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าประตูแคปเท่านั้นเองนะครับก็มีจุดที่แตกต่างยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อนะครับ Toyota Songkhla ได้ทั้งหมดหกสาขาเลยนะครับอ่าผมขึ้นไปให้ละยังไงแล้วเนี่ยในคลิปนี้นะครับก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าผมมีอะไรดีๆเพิ่มเติมไหม มาเจอกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย